สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับกับ AjummasCH นะคะ กับพี่ Neuvillette อีกรอบหนึ่งนะ ฉันรู้สึกว่าอยากได้ ซี หนึ่ง พี่นิวแบบ
전 제 일의 가치 와 폰타인 대중들이 한 일의 의미 를 잘 압 니다.
อยู่ดีๆก็อยากได้ขึ้นมาเลย โดยที่ไม่มีปี่มีขลุ่ยและฉันรู้สึกว่าลางสังหรณ์
앞으 로도 전 제 일 의 자부심을 갖고 살 아갈 겁니다.
ฉันจะได้ <laughs> จริงๆก็แอบเปิดไปแล้วนะคะ สามสิบโล แต่ว่าม่วงหมดเลย แล้วก็แบบ ฉันมีพออยู่ทองหนึ่ง ก็แบบ เออ ก็เปิดให้มันสุดไปเลยไหม ไหนๆเราก็เล่นตัวไม่ค่อย ตัวละครมันเยอะมากตอนเนี้ยแบบ เยอะแบบว่าเยอะมาก แล้วเวลาเราลงอบิสเราก็ใช้แค่ไม่กี่ตัวอะไรเงี้ย เราก็ซุ่มทำตัวให้มันโหดไปเลยทีละตัวดีกว่า ถ้าเป็นแต่ละตัวก็เรียกอนาคตอะไรอย่างงี้นะ ก็เลยว่าอ่ะ ซี หนึ่ง ก็ช่วยในเรื่องของการกระเด็นเนาะ ซึ่งดูจากสไตล์การเล่นฉันแล้ว ถ้าจะเอาพี่นิวไปเล่น ถ้าไม่มี ซี หนึ่ง ฉันก็คงไม่เล่น ถ้าไม่มีเกาะอะไรอย่างเงี้ย ปู่มันก็ต้องแย่งกันอะไรอย่างนี้ เพื่อความหลากหลายในการจัดทีม ฉันจะเปิด ซี หนึ่ง นะคะ มาลุ้นกันว่าจะหลุดไหม เพราะว่าไม่มีการันตี แต่ว่ามีพอทองอยู่ เออ นิดหน่อย ก็ศรัทธาไหม เชื่อสี่ลางสังหรณ์ฉันมันบอกว่า เปิดเดี๋ยวนี้ เปิดเดี๋ยวนี้ ต้องเปิดเลยนะ อะไรอย่างงี้ จริงๆก็แอบเปิดไปแล้วสามสิบนะ แต่ว่าเราไม่มีเพจอะทำไงดี แต่ก็มีเม็ดอยู่นะคะ มันก็ประมาณ หกสิบกว่าพอดี ก็มาลุ้นกันว่าจะออกไหม ก็ประมาณ เก้าสิบ พอดีเนาะ แต่คงก็ไม่ต้องไปออกนะคะ ให้มัน เก้าสิบ พูดกันตรง อืม อ่ะ เริ่มดีกว่า ขอทองได้ไหมพี่นิวแล้วไม่หลุดจะดีมากนะคะ หูเต่าฉันก็ ซี หนึ่ง ไง พี่นิวก็ต้อง ซี หนึ่ง นะคะ พูดกันตรง เออเออ แปดสิบ จบ พี่นิว ซี หนึ่ง งงมากเรื่องนี้ แปดสิบ ไม่หลุดเฮ้ย สาธุโนปเต อ้าว และฮัสกี้กับฟูรินะล่ะเดี๋ยวฉันต้องข้ามตัวใดตัวหนึ่งนะเนี่ย พูดกันตรงๆ อยู่ดีก็แตก ซี หนึ่ง งงมากเธอ อะไรก็ไม่รู้ ผำ งงอ่ะ เฮ้ย เบิ้ลหรือเปล่าเนี่ย มาเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ประมาณ เจ็ดสิบสอง โลใช่ไหม เออ จบ เรื่องนี้ กดเลย กดอาวุธไปเนี่ย พอแล้วนะ พูดกับอาวุธว่าจะใช้ พี พี ไม่ก็วิสิตไปก่อน ซี หนึ่ง ก็โอเค เราเรียก mobility ให้ชีวิตสบายเนาะ เรื่องแรงไว้ที่หลังนะคะ เออ พูดกันตรง ถ้าฉันมาเปิดตรงนี้ก็จบนะ ตรงยอดเขาที่คิดว่ายอดเขาเนี้ยมันต้องได้ แล้วฉันดื่มน้ำ Holy Water แล้วเอาพี่นิ้วมาลางสังหรณ์ฉันบอกมันต้องได้ ซี หนึ่ง เดี๋ยวนี้ตอนนี้ ก็ได้จริงๆแบบ C หนึ่ง เออเดี๋ยวค่อยไปเซอร์ไพรส์ละกันนะคะว่ามายังไงไปไปมามาคือนั่งดูรีวิวอยู่แล้วก็อยากได้ขึ้นมาเลยแบบอะไรอ่ะโมบายตี้มันก็น่าจะดีแล้วประเด็นคือ นางเล่นง่ายด้วยนะคะฉันชอบเล่นง่ายแรงเลิศ คิดว่าน่าจะเป็นตัว main ในอนาคตที่ดีแล้วก็น่าจะได้เล่นบ่อยด้วยก็ทำให้มาสุดๆไปเลยประจำตัวไหมล่ะ ไม่มีเพชรนะคะไม่มีพอทองด้วยถ้ามีพอทองก็ อาจจะแอบลุ้นประจำตัวอยู่หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะเรื่องนี้เราก่อนเพราะเหลืออีกประมาณเท่าไหร่ สิบกว่าวันยี่สิบกว่าวันนะคะก็ สิบเจ็ดวันเราดูว่าจะหาพอไหมและฮัสกี้จะดีหรือเปล่าฮัสกี้น่าจะได้ข้ามนะเพราะว่าฉันจะเอาเทพน้ำก็คง ลาก่อนแข็ง แล้วก็ไม่ได้ซิมน้ำแข็งขนาดนั้นด้วย ไปละบ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็อันยองนะคะทุกคน
멜루진 은 폰타인 의 자랑 이자 매우 아름다운 생물입니다. 부디.